นี่จะ test เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ F
เปิดไงพี่
ห้า Pro Plus หมุนปุ่ม Emergency ตามลูกศร โอเค ถูกต้อง แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ หมุนไปทางนู้น forward
มัน มัน
โอเค
มันอร่อย
แล้วใส่อ้อยได้เลยครับ
ไม่ชอบ
อ่า อ่าครับประคองไว้
มันปลูกแล้วมันชอบร่ม
ไม่ต้องดันใช่ไหม
ไม่ต้องดันครับมันเข้าเอง
ครับ
ตัวนี้สิบแปดลูกปืนนะครับ
ต้องมัดอ้อนตลอดเลยครับ
validate ทั้งเครื่องนะครับตัวนี้
ธรรมดาแล้ว
อืมแห้งมาก
นี่นะครับ
อ้อยพวกนี้มันก็มีบ้างแหละ
อยู่อำเภอคอนบุรีนะครับ ชื่อบ้านอะไรครับ
ถ้าไม่มีก็
มาพี่มานค่ะ
ฮะ
มาพี่มาน
มาพิมาน โอ้ สีน้ำอ้อยสวยมากครับ ตอนนี้เจ้าของเครื่องบอกว่ามีหนึ่งไร่นะครับ ท่านใดสนใจก็มาติดต่อซื้อได้เลยนะครับ ไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่า <laughs> แน่นอนครับแน่นอน
ไม่มีการโฆษณา
โอ้อยู่อยู่บ้านนู้นไม่ขายนะอยู่โคราชนะนะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมขายโฆษณาให้ อยู่ศรีสะเกษก็ไม่ขายมีสิบไร่นะครับ
ก็
บอกว่าไว้คั้นเอง อ่า นี่นะครับดูสิบแปดลูกปืนนะครับ สะอาด
ครับก็
แห้งสนิทครับ เรื่องความแห้งนะครับ
ก็ อ้อยไม่มีนี่
อืม
อืม
ก็เป็น
อ่าปิดสวิตช์ก็ตรงกลางครับ
ปัญหาเนี่ย
ไม่ใช่ ตัวนี้หมุนหมุนนี่ครับโอเคตรงกลาง
โอเค
ส่วนมากเดี๋ยวขายเดี๋ยวหยุดนั่นคืออ้อยไม่มีแน่นอนเนี่ย
เยี่ยม นะครับ